I just wanna drink with this girl all day I don't wanna think I just want to play Keep me underneath the sheets while we sleep all day I just wanna feed everything I crave สวัสด,ดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็พบกับลูกปัดอีกแล้วนะคะวันนี้เราจะมาลาดเดย์กันนะลูกปัดจะพามาชมบ้านนะคะอ้าว เดี๋ยวจะยกเลิกตรงนี้ก่อนนะทุกๆวันของลูกปัดนะคะที่ทําจะขาดไม่ได้เลยก็คือการคราบดินดํานั่นเองนะคะตรงนี้นะคะลูกปัดและเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะได้พากันมาลงเซิร์ฟคูณพันนะคะเป็นครั้งแรกนะคะที่ลงเซิร์ชเชลคูณพันนะลูกปัดจะพามาดูบ้านนะคะเป็นบ้านที่ลูกปัดเป็นคนสร้างคนเดียวเลยนะคะเป็นครั้งแรกเลยนะคะที่สร้างบ้านคนเดียวนะแล้วก็มีพี่ยุทธช่วยต่อเติมบ้านเล็กๆน้อยๆนะคะการเข้าตามตอกออก ออกตามประตูเนี่ยมันเป็นอะไรที่ work ที่สุดนะคะอ่าค่ะ,ะการเข้าตามตอกออกตามประตูเนี่ยมันเป็นอะไรที่ย้อนแย้งคําพูดนะคะออตุ้ม <c oughs> อ้าวเธอเธอเข้าเข้าตามประตูเหรอเธอเข้าตามประตูเหรอฮะเธอเข้าตามประตูเหรอวันนี้นะคะก็มาในลุคอม่วยนะคะชุดแดงนะสวยใช่ไหมคะสวยค่ะ <c oughs> ป้อมตัวเนี้ยปัดไม่ได้เป็นคนตั้งนะคะหลินเป็นคนตั้งนะคะโดนด่าไป ประมาณเล่าสองรอบนะคะกับการตั้งป้อมตรงนี้นะตรงน,นี้นะคะรั้วของปัดเนี่ยน้องโยเป็นคนสร้างนะ<ส>เพราะว่าปัดอะสร้างบ้านแล้วทีนี้มันเกินเขตจํากัดในการสร้างนะคะคือไม่รู้ว่าตัวเองสร้างบ้านไปกี่ชั้นนะคะปัดรู้แค่ว่าปัดสร้างจนระบบมันบอกว่าคุณสร้างบ้านเกินเขตจํากัดแล้วนะจ้าทุกปัดจะพาไปดูบ้านนะคะภายในจะไม่บอกว่าสร้างยังไงนะเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่า ปัดลืมค่ะปัดรู้แค่ว่าปัดต้องต้องเข้าไปทางไหนนะคะสร้างเองงงเองนะคะอันนี้นะคะเป็นตู้เย็นนะคะเตาไฟนะคะเป็นครัวนะคะอ่าเป็นตู้เสื้อผ้าเป็นที่เก็บของนะคะตรงนี้นะคะปัดวางไม่ได้ละก็ให้หน้องมาวางนะก็ไม่ลึกลับซับซ้อนนะคะตรงนี้เป็นการเผาเล่นๆนะคะไม่ได้เผาจริงจังนะย้ำนะคะว่าเผาเล่นนะไม่ได้เผาจริงจังนะ ถ้าเผาจริงจังนะคะจะไม่ได้เผาแบบนี้นะเผาจริงจังคือจะเผาไฟทั้งหลังเลยนะคะเพื่อนๆอาจจะต้องเผาทิ้งทั้งหลังเลยนะคะตงนนะคะปัดก็ได้ทำบ้านไว้นะคะเป็นแบบนี้นะเป็นห้องต่างๆนะ ไม่ลึกลับซับซ้อนนะคะแต่ถ้าเดินมาก็อาจจะหลงได้นะเพราะว่าปัดก็หลงเองเหมือนกันขึ้นค่ะเพื่อนๆขึ้นนะคะปัดจะพามาดูบ้านสไตล์ลูกผัดนะคะทุกคนขึ้นมาสิจะขึ้นมาไหมขึ้นมาตรงนี้นะคะปัดก็ทําเป็นห้องทํางานนะคะห้องนอนรวมๆกันแบบนี้นะคะแบบนอนแบบจระเข้นะคะนอนรวมกันเป็นจระเข้นะ ตรงนี้นะคะก็ได้ทำเป็นห้องแบบนี้นะคะโอ้แม่กแล้วก็จบแค่นี้นะคะ <What? S 1> อันนี้นะคะบ้านลูกปัดมีหน้าต่างนะคะบ้านเพื่อนๆไม่รู้ว่ามีไหมแต่ถ้าใครมีก็มาเล่าให้ฟังด้วยนะเป็นแบบนี้นะคะยืนอยู่ชั้นนี้แต่เห็นคนที่อยู่อีกชั้นหนึ่งนะคะปัดคิดว่ามันก็ดีแหละคะ่ะดีสําหรับลูกปัตคนเดียวนี่แหละคะ่ะลูกปัดเป็นคนทำไงตื่นเต้นเองเดินหลงเองนะตรงนี้นะคะเป็นประตูไปสู่สวรรค์น,นะคะะ ตรงนี้นะคะปัดก็จะทําเป็นประตูไปข้างล่างแต่ว่าปัดไม่ไปนะอันนี้ปัดไม่ไปปัดจะไปข้างบนนะปัดจะพาไปดูดาดฟ้าฮัลโหลไม่พูดอะไรหน่อยเหรอโอเคโอเคคือลืมเอาปากมานะคะคนที่มาด้วยค่ะโอเคค่ะตามนั้นค่ะให้สิทธิ์เขาไปค่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้วมา,มาฮะขี้เกียจวันวัน,วนเอาไม้เข้ารังจ้ะ เธอเป็นนกหรือเธอเป็นเธอเป็นอะไรอ่ะอ๋อเอาไม้มากองไว้ในบ้านแต่ไม่เผานะจ๊ะโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณเพื่อนนะคะขอบคุณด้วยค่ะโอเคค่ะเพื่อนเพือพ่อนปัดนะคะมาค่ะมาค่ะเพื่อนบอกว่าเออเพื่อนมึงทําอะไรของมึงเนี่ยบ้านอะไรึงโอเคค่ะแทนแทนแทน,แ,นและแล้วเราก็ขึ้นมาสู่สวงสวรรค์ ตื่นเต้นเอาใหม่เอาใหม่ไม่เอาไม่เอาลงมาและแล้วณขนาดเวลานี้ก็เป็นเวลาที่สำคัญแล้วนะคะเราจะขึ้นไปสู่สวนสวรรค์แทนแทนแทนเอ๊ะไต่ก่อนแทนแทนแทนตุ้มเย้เป็นไงคะสวนสวรรค์ โอ้โหมีป้อมเยอะมากเลยแลจะปลอดภัยอยากลองดีไม่ยากนะคะให้เพื่อนไปปลดชื่อเราออกจากบิวนะคะแล้วเขาก็ยืนรอตรงนี้เลยไม่เอาไม่ไม่ปลดไม่ปลด นี่นะคะถ้าใครอยากจะมาเลดน,นะคะคุณต้องเคลื่อนทางแม็ชินของโดเรมอนนะคะอาจจะต้องติดต่อโนบิตะแลวพักไปกับชิซุกะนะคะเพื่อที่จะย้อนเวลากลับมานะคะเพราะว่าทุกๆครั้งที่คลิปของลูกปัดปรากฏบนสายตาหรือทุกๆคนได้เห็นคลิปนี้แล้วแสดงว่าลูกปัดก็ไม่ได้อยู่ในเซิร์ฟตรงนี้แล้วนะคะหรือไม่ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนคนไหนโชคดีอาจจะสุ่มมาเจอกันตรงนั้นน่ะเราได้เจอกันแน่นะ ตรงนี้นะคะบ้านปัดก็จะทำไม่เหมือนกันนะแต่ละเซิร์ฟนะเพราะว่าปัดจะทำไปเรื่อยๆนะคะตรงนี้ลงลงลงได้สองที่นะปัดจะลองมาเลือกจะมาเลือกลงให้เพื่อนๆดูไออะไรเนี่ยอ่ะอะไรไอกดผิดเลยนะคะตอนนี้นะคะอยู่ที่บ้านเราชั้นสองนะคะมีสิ่งมีชีวิตเคลื่อนไหวน,นะคะดูได้ตามชื่อเลยค่ะนี่ค่ะมีสิ่งมีชีวิตนะเพื่อน ตรงนี้นะคะถ้าเรามาตรงนี้นะเราก็จะต้องมามาตรงนี้เลยค่ะเพื่อนๆนี่เป็นไงคะเป็นไงเป็นไงนี่นะคะเป็นวิศวกรรมมาเกินลูกปัดเองนะคะอ่าเดี๋ยวป้าจะพาขึ้นไปใหม่นะมาดูกันไปยังไงอะติดป้อมปืนอนะมาจ้ะถ้าเกิดว่าเราลงจากอีกทางนึงนะคะ ถ้าเราลงประตูบานนี้นะเราก็จะไม่ต้องไปอะไรทั้งนั้นเราก็จะกระโดดปุ๊บลงมาเลยนะก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่เป็นยังไงคะแล้วเราก็จะลงลงให้ดีนะคะลงไม่ดีคุณจะได้ปีนบันไดน,นะนี่ค่ะก็จะเป็นมาลงห้องนี้เลยนะคะตรงนี้นะคะปัดทำไว้ให้คนแก่เดินนะเพราะว่าคนแก่ค่อนข้างที่จะงง ตอนนี้นะคะพี่ยุทธซ่าเราก็ตื่นแล้วนะคะอาวุโสโอเคของแคนเรานะพี่เขาเป็นอะไรคะนะ่ะพี่ยุทธน่าจะเป็นตุ๊กแกนะคะอุ้ยอุ้ยโ <laughs> จลระเก้สองตัวค่ะวันนี้นะคะลูกไปก็ขอจบการรีวิวบ้านพาชมบ้านเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ Now I remember you and me and how careless we were. Yeah. All day and all night we'd stay up. It felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. Okay, we were alright, staying awake till the sunrise. We were in love, couldn't stop us like a good drug. Yeah. Never run. We enough. hook up in my car, driving so far, playing. You'd show me your world Let down our guards. Think with our hearts. Stare at the stars. We would never apart. Drinking too young, way too much fun. Out in the sun. Or when it's gone. Took you to prom, dance to our song. Dance I remember everything. And how careless we could be. And how careless we could be. Long fights, it felt right. We were alive, we would go out. We were so loud, we were so proud. We had no doubts. Weekends and weekdays, we'd spend.